ของน่าช็อปบูมหยิบเลยนะใบเล็กนั่นก็น่ารักนะ
เป็นไงคะ ค่ะ สวยไหมคะสวัสดีค่ะคุณหญิงพี่
เนาะน่ารัก อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่ายังไงคะคุณพี่คะ งานชุดราตรีสโมสรกับกระเป๋าเป็นไงคะ
ใช่ สวยทั้งนั้นเลยจริง
สวยมากๆแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีเครื่องเคลือบดินเผาที่เป็นทริป
สวย
ค่ะ
ด้วยนะบูม
แม่ผ้าขนแกะอยู่ข้างแม่
นี่เหรอ
ผ้าขนแกะ
และก็เดี๋ยวจะพาไปดูไอติมคือไอติมเนี่ยเขาจะมีลายแบบน่ารักน่ารักเป็นลายพระบรมมหาราชวังคุณเป็นแบบสามมิติเป็นวัดพระแก้ว
ดี พี่เคยเห็นวัดอรุณ
โอ้โหบอกเลยว่านี้เป็นลายวัดพระแก้วลายช้างเป็นแบบสามมิติหลายรสด้วยเก๋มากเนี่ยแล้วก็แบบเนี่ยกระเป๋าเนี่ยดูสิรีบนี่ใส่
โอ้ เก๋มาก ใช่
ขอโทษนะคะใส่แหวนเพชรในนี้
คุณควรใส่แต่ก่อนจะไปช็อปงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล M District Sense of Thai 2025 นี้นะคะไปฟินไปชิลกันก่อนไปโคราชกันหน่อยร้านนี้เป็นร้านอีสานที่ต้องบอกว่าร้านสวยร้านดีร้านดู high class แต่ว่าอาหารเขาคือแซ่บ
เก๋ไหม
นัว อยู่ในโครงการ Portofino Toscana Valley ค่ะ
น่ารัก
เป็นอาหารอีสานที่ใช้วัตถุดิบของอีสานแท้โดยตรงนะคะ เป็นการ present แบบทาปัส จะเป็นจานไม่ใหญ่มากค่ะ มานั่งทานด้วยบรรยากาศสไตล์อิตาลีแต่เป็นอาหารอีสานนะคะ ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามในบรรยากาศแบบ relax ค่ะ
อีสานทาปาสทาปาสคือเสิร์ฟมาในจานที่ไม่ใหญ่มากแต่อร่อยแต่เป็นอาหารอีสานนะคะ
อ่า อืม
อยู่ในโครงการ พอตโตชิโนค่ะที่ทอสคานาวัลเล่ค่ะเป็น
อ่า
ร้านอาหารที่รสชาติไทยแท้ๆถึงร้านจะเป็นอย่างนี้นะคุณแต่แซบนัวเป็นแบบดั้งเดิมพื้นบ้านจัดจ้านเลยทำถึงมากแต่อยู่ในบรรยากาศแบบสไตล์อิตาลีจ้ะวัตถุดิบก็ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเลยเสิร์ฟครบทุกเมนูแซบไม่ว่าจะเป็นต้มตำยำซั่ว ทอดคั่วมีหมด
ว้าวมาก
ต้มตำยำซั่ว
เก่งทอดคั่วมีหมด
ต้มตำตำปั้ว
น้อง อย่า <laughs> พยายามนะคะแม่เก่งมากคือจัดเสิร์ฟแบบอีสาน modern เมนูแนะนำคือไก่บ้านย่างเตาถ่านแบบนี้เขาใช้ไก่ย่างแบบไก่บ้านนะย่างสูตรของทางร้านเลยเนื้อจะมีความแน่นไม่เหนียวมากกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วโอ้โหดีลาบเป็ดคั่วข่าเขาจะใช้เนื้อเป็ดผัดคั่วกับข่าแล้วก็เครื่องราบมันจะหอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆเลย ซดน้ำคล่องคลอก็ต้องต้มแซ่บหมูเด้งค่ะเป็นหมูเด้ง homemade เนื้อแน่นเด้งในน้ำต้มแซ่บที่หอมเครื่องสมุนไพร ส่วนสเต็กลาวเนื้อแองกัสกระทะร้อนเขาจะใช้เนื้อโคราชวากิว
จ้า
เนื้อนุ่มๆฉ่ำๆติดมัน เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสเกรวี่เป็นมาแบบสเต็กไงแต่เป็นเนื้อของไทยนะคะข้าวผัดชุมทางปากช่อง เป็นข้าวผัดโหอันนี้ชอบมากเลยข้าวผัดอันนี้นะ มันจะคั่วหอมกลิ่นคั่วกระทะนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับหมูเค็มแล้วก็ไข่ดาวกรอบ
ค่ะ
ไปทานกันเลยค่ะ หรือจะเป็นสายส้มตำก็มีตำปูปลาร้าตำข้าวโพดไข่เค็มหมูสามชั้นทอดยำหมูยอ คอหมูย่างแกงเห็ด
อุ้ยคนนี้คุ้นจัง
และอื่นๆอีกมากมายวิสายอาหารอีสานนี่เขาชอบมากต้องชวนเขาไปเลย
ชอบจกเหรอ
ชอบจกปลาร้าทุกอย่าง แล้วเมนูเครื่องดื่มนะคะ คือน้ำต้มยำอยากให้ไปชิมมันเป็นแบบมันไม่เหมือนน้ำแกงต้มยำนะ แต่มันกินแล้วมีกลิ่นต้มยำหน่อยเนี่ยมันสดชื่นนะมันหอมนะ
อ่ะ อ่า
มีความหอมของเครื่องต้มยำมีความเปรี้ยวจากมะนาวและความหวานซ่าชื่นใจจากน้ำอัดลม เป็นน้ำโซดาแบบนี้มันจะอร่อยกลมกล่อมชื่นใจมาก ใครผ่านไปแถวนั้นคือแวะไปกินข้าวได้อยู่ในทอสคานาเนี่ยแต่ว่าเราแวะไปกินข้าวได้ในร้านอาหารของเขานะคะ
ไปเขาใหญ่ดีกว่า
ร้านเปิดทุกวัน 11 โมงถึง 4 ทุ่มอยู่ในโครงการ Portofino Toscana Valley นครราชสีมาค่ะ
อ่า
บางทีเราเบื่ออาหารอิตาลีเราอยากไปกินอาหารแบบแซ่บ
อุ้ยบูมล่มบูมน่ารัก
ไฟแรงมากอ่ะ
ๆเดี๋ยวก่อนนะเป็นเหมือนลายไทยไหม ร่มอ่ะวิสวย
ดูด
สวยิไหมเหมือนเอาจริงๆเหมือนเป็นกระเบื้องปะ
ใช่
เป็นเหมือนแบบว่าลายแบบ
กระเบื้องโบราณน่ะแบบตามวัดน่ะอย่าง
จิตอะไรนะ
เนาะ
วัดอรุณอย่างที่เราเห็น
จิตรกรรมฝาผนัง
คล้าย
เออ
สวยงามมากๆเดี๋ยวกางร่มแล้วพาไปกินเบอร์เกอร์หน่อยดีกว่า
ๆสวยจริง กลางร่ม
ร้านมาลองเบอร์เกอร์อยู่ย่านรามอินทราค่ะใครชอบแนวแบบสไตล์อเมริกันอย่างเงี้ยคุณไปได้
ย่าชอบย่า
เป็น Canadian เนี่ยขนมปังเขาจะหอมนุ่มเนียนคุณอร่อยเนื้อวัวเนื้อหมูคือดีมากๆอ่ะไปลองกันนะคะกับร้านมาลองค่ะ
อืม
เบอร์เกอร์ homemade เพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวหนูเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วทำขนมปังเองด้วย เนื้อหรือหมูเราก็จะหมักเอง ทุกอย่างจะเป็น homemade หมดเลยค่ะ ก็เลยอยากตั้งชื่อให้เป็นมาลองเบอร์เกอร์ให้คนได้มาลอง
นี่อยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะก็เลยเป็นมาลองเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะเป็นร้าน homemade style American Canadian ค่ะที่ขนมปังเขาทำเองนะคุณ
อืม น่ากิน
เนื้อเขาก็ปรุงเองนะคุณซอสเบอร์เกอร์เขาก็ทำเองอีกทุกอย่างเป็น homemade ของแท้คุณ
อืม โอ้โห
เบอร์เกอร์ Australian นะคะจะมีความหอมกลิ่นเนื้อนะคะ texture เนี่ยก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำของเนื้อใครที่เป็นสายเนื้อแนะนำเมนูนี้กลิ่นเนื้อจะมามากและมีเบอร์เกอร์แองกัสนะคะเนื้อจะมีความจุยซี่มีความมันๆนัวๆเบอร์เกอร์ Canadian ค่ะเป็นเบอร์เกอร์สไตล์ฝรั่งแบบ original นะคะสำหรับใครไม่ทานเนื้อที่นี่เขาก็มีเบอร์เกอร์หมูด้วยนะอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะตัวขนมปังของเขาอย่างที่บอกว่าทำเองเนี่ยมันจะมีความหอมความนุ่มและทำใหม่ๆอ่ะมันจะอร่อยมากบวกกับซอส homemade นะคะที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยทานพร้อมกันแล้วลงตัวมากฟินแบบฝุดๆไปเบยค่ะ
อื
ไปกันได้นะคะ ร้าน Malong Burger นะคะ ทุกวัน 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ อยู่ซอยรามอินทรา 14 นะคะ อยู่ริมถนนเลยจ้า
ดูขนมปังดู
น่าลอง
แล้ว
เนื้อ
มาก
เนื้อเขาดูแบบความแบบสุกพอดีอะนึกออกปะคือข้างในสุกพอดีแต่ยังมีความแบบแดงๆหน่อยจุยซี่หน่อยตัดลงไปแล้วน้ำแบบไหลออกมา
เบาอ่ะ เนาะ น่ากินน่ากิน แล้วขนมปังก็เข้ากันนุ่มๆเงี้ย
เนอะ เอางี้มาโซนพระราม3ได้ไหม
น่ากิน จ้ะ
ได้สิ
โซนแถวถิ่นยายแพทหน่อย
ได้
ใกล้บ้านเลยนะ
ร้านนี้แพทไปบ่อยมาก Good House ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นร้านที่ไปบ่อยจริงๆมากๆเลยแล้วอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีใครที่เป็นสายคอนเทนต์แนะนำไปกันเลยค่ะ
อืม อืม เหรอ
อาคารตรงนี้นะครับเป็นอาคารของทางญาตินะครับผมแล้วก็มีการทำเป็นออฟฟิศมาก่อน มีโรงพิมพ์เก่ามาก่อน น้องผมซึ่งเป็น Interior Design สนใจที่เอาพื้นที่นี้มาทำนะครับมา renovate ดูเลยเกิดมาเป็นคาเฟ่ที่นี่ คนที่ผ่านไปผ่านมาทางหน้าร้านนะก็จะเห็นข้างนอกเป็นแบบเหมือนตึกธรรมดา แล้วเราอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ค่อนข้างแบบว่าโดดเด่นหรือป้ายอะไรที่แบบว่าชี้นำชัดเจนนะครับ ก็เลยอาจจะดูค่อนข้างลึกลับนิดนึง
ลึกลับจริง คืออย่างนี้ถ้าหนูไปนะจ๊ะ หนูสามารถขับผ่านได้ประมาณ
ยังไงอ่ะ
8 รอบ เพราะหนูจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นคาเฟ่
หลง
ก็คือเป็นแนวตึกจริงๆค่ะ Good House จะเป็นคาเฟ่ลับๆนะคะ
เออ
อ๋อ
คือจะบอกว่าพระราม3อาจจะกว้างไป ขออนุญาตแคบลงมาคืออยู่ชะแลมนิมิตดีกว่า
เออเออ อ๋อ
อยู่ชะแลมนิมิตอันนี้คือแคบลงไปเลย
คือแม่เดินจากบ้านไปได้เลยไหมใช่แล้วเนี่ย
ใช่แพทเดินไปค่ะ คือแพทเดินจากซอย 12 อ่ะ
ใกล้มาก
ย้อนขึ้นไปนะคะ ก็จะเจอ Good House นี่แหละค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ดูแล้วเนี่ยเป็นสไตล์เกาหลี เห็นไหมไปครั้งนี้ก็คือเอาเลสไปด้วยอีกแล้ว
เลสซิ่งไป
เอาเลสไปด้วยแล้วก็คือเป็นแล้วก็ติดรูปตัวเองลงไป
ใช่
กลัวคนไม่รู้ว่าได้ถ่ายสติกเกอร์รูปนี้นี่น่าจะ
เออมีเลสซิ่งนะ
มีเลสซิ่งด้วยคือร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าจริงๆอ่ะร้านเนี้ยเคย renovate มาจากโรงพิมพ์เก่าค่ะ แล้วเขาก็เอาตึกโรงพิมพ์เก่าเนี่ย
เออ
มาตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลสไตล์เกาหลี
อุ้ยน่ารัก
โหเขาตกแต่งดีนะถ่ายรูปสวยเลยอะ
ค่ะ พอขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโซน outdoor แบบนี้ คือแพทบอกแล้วใครเป็นสายคอนเทนต์อะร้านเนี้ยถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆ
เนาะ
ขนมกับเครื่องดื่มของเขาอะน่าทานมากๆ แล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น House Classic Breakfast ค่ะ ก็จะมีทั้งครอฟเฟิลเสิร์ฟมาพร้อมกับเบคอนไข่ดาว ผักสลัดอะโวคาโดแล้วก็เห็ดนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แพทบอกเลยว่า
อืม
ใครที่ต้องการให้มื้อเช้ามันครบจบ ทั้งไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต carb โปรตีนหรืออะไรเงี้ยไขมันดีๆ
อ่าอ่า
ต้องจานนี้หรือจะเป็น
จริงโอ้นี่เลย
อะโวคาโดเขาสวยจัง
เบคอน egg
ใช่
เขาเลือกเก่ง
เอบิโก spread นะคะ เป็นขนมปัง top ด้วยออมเล็ตแล้วก็ spread ไข่กุ้งทานกับผักสลัดอร่อยมากๆ ต่อด้วยเมนูของหวานของเขาก็มีเหมือนกันจ้าจ๋า
อ่ะ
คือจริงๆเมนูเขาอะ mix and match ได้ใครที่เป็นสาย smoke salmon หรือชอบแซลมอนก็มีนะคะ
อื ม
อันนี้เมนูนี้ของบูมนะ
อันนี้คือมีบานอฟฟี่แล้วก็มี House Croffle ค่ะ เป็นครอฟเฟิลกรอบๆเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลาเครื่องดื่มก็จะมี
ไอศครีม
อุ้ยเลดกินลูกเลดกินอัมอัม
โอ้ยเล ส เลสหน้านิ่งมากลูก
งงมากทำเสื้อลูกอ่ะเข้าใจไหมเหมือนพาลูกไปเที่ยวทุกที่
เหมือนลูกไปทุกที่เอออันนี้บานอฟฟี่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบานอฟฟี่นะคะ คือมีความนัว ความฉ่ำความอร่อย เครื่องดื่มเขาก็อร่อยไม่แพ้กัน ที่เห็นอยู่ที่เป็นเขียวชมพูอันนั้นน่ะ
มัทฉะแม่น่ากินเออแม่อะไร
มัทฉะลิ้นจี่
นั่นไง
เป็นน้ำลิ้นจี่ 100%ราดด้วยมัทฉะนะคะ ก็จะมีและอย่างหนึ่งที่คุณพ่อกินก็คือ House Spinner White ค่ะ ด้านล่างเป็นลาเต้ ด้านบนเป็นครีมเบาๆค่ะ
เออ
อย่างที่บอกค่ะ เข้าซอย
ค่ะ
8 เข้ามาปุ๊บ
เข้าซอย 8
ให้เข้ามาทางถนนชแลมนิมิตร
อ่า
จะอยู่ติดถนนซึ่งร้านเขาอ่ะจะเป็นไม้ไม้โทนนี้ให้สังเกตดีๆ
เออติดถนน
หน้าร้านไม่มีที่จอดให้เข้าไปจอดในตึกใต้ตึกเขาแล้วเดินขึ้นบันไดเข้าไป
ให้ไปจอด
อ๋อใต้ตึกมีที่จอดอะไร
ร้านเขาหยุดวันจันทร์
บ้านแพท
จอดบ้านแพทมีที่ไหม
ให้ไปจอดบ้านแพทมีที่
ไม่มีเขาไม่มีที่ให้จอดละบ้านเขาว่า มาต้นมะม่วงมะพร้าว
มีแต่ แม็กหาย
เต็ม
ก็จะมีแม็กหายแล้วก็กันชนหาย
เขาไม่เขาเป็นมิตรจะตาย
ใช
ค่ะ
กล่าว่หา
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปกินไอศครีมกันดีกว่านะคะเป็นไอศครีมเจลาโต้ค่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนมาจากอิตาลีแท้ๆเลยแต่เขาเนี่ยนะคะจะมีการใส่ความเป็นไทยลงไปด้วยนี่
อ่า ยังไงอ่ะ
บูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงชื่อร้านก็มีความเป็นไทยแต่ขายเจลาโต้กนกพรไอศครีมค่ะ
ชื่อแบบไทยเลย
ที่ร้านนะคะทำเป็นสไตล์เจลาโต้แต่ว่าเราอยากตั้งชื่อให้มันเป็นไอศครีมเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจำกัดความอร่อยของมันว่าจะต้องเป็นเจลาโต้เพียงอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็อยากให้คนทั่วๆไปเขาไม่ได้รู้สึกโหมันจะต้องกินแบบ luxury อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คุณร้านกนกพรไอศครีมที่มีความ luxury ด้วย
จ้ะ
เป็นร้านไอศครีมเจลาโต้ที่ตกแต่งแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากทางตอนใต้ของอิตาลีนั่นเอง
อุ๊ย
แต่เขาจะมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นคุณเห็นปะคือเข้ามาเป็นอิตาลีที่มองออกไปเป็น
มองเห็น วัดด้วย เป็นวัดน่ะ
วัดไทยคุณเมนูแนะนำนะคะแนะนำไอศครีมโคนรสเลมอน mix berry จะได้ความแบบสดชื่นหุยดูดูดูน่ารัก
ดูหนึบดูน่ากินน่ะ
แล้วเขาจะ top ด้วยขนมไทยคือขนมไข่กรอบ
ขนมไข่กรอบกินตอนเด็กๆ
ใช่ ใช่แล้วมีไอศครีมแบบถ้วยนะคะแนะนำค่ะรสพิตาชิโอเข้มข้นนะคะและในส่วนของขนมแนะนำ banana bread ค่ะเป็นเค้กกล้วยหอมคุณเสิร์ฟคู่กับไอศครีมและ top ด้วย crumble นั่นเองนะคะ
กรุบ
และเขายังมีเค้กช็อกโกแลตค่ะทานคู่กับไอศครีมชีสเค้กและซอสเบอร์รี่เฮ้ยน่ากินมาก เหมือนแบบ feel แบบมองไปเนี้ยเหมือนเค้ก forest อะแต่ว่าจะเป็นแนวแบบเนาะไอศครีม
เออ จะมีเปรี้ยวๆนิด
เมนูแนะนำนะคะก็เก๋มากตะไคร้ผสมลิ้นจี่เก๊กฮวยผสมบ๊วย
ยังไง
slushy มะพร้าวกับไอศครีมมะม่วงและครีมโฟม homemade เฮ้ย
น่ากินจังเลย
มันลงตัวมันเข้ากันน่ะ
อันนี้มีโรยถั่วทองด้วย
ร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะเปิดบ่าย 2:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งอยู่ตรงถนนสำราญราษฎร์ใกล้กับวัดราชนัดดาค่ะ
น่ากินนะดูเป็นแบบมีความไทยจริงนะ มีความไทยเนาะกำลังร้อนๆอย่างนี้นะไปกินไอศครีมแบบเจลาโต้แบบนี้อะ
ใช่ ใช่ ไปกันได้
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะสำหรับใครที่อยากจะช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสินค้าหัตถกรรมแล้วก็เกษตรกรรมสวยๆแต่ละชิ้นพวกเรานี่ก็มีการเล็งไว้บ้างแล้ว
ถูกต้องค่ะ
จริงนี่บูมเลงไว้แล้ว
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะมานำเสนอนะคะว่าอันไหนสวยงามเหมาะกับเรา
บูมเลงถุงไว้แล้วอันเนี้ยถุงแบบญี่ปุ่น